1. ที่ลานวัดยามเย็น เด็กหนุ่มคนหนึ่งถามหลวงพ่อด้วยสีหน้ากังวล หลวงพ่อครับ ถ้าทำบาปหนักจริงๆ จะถูกยมบาลลงโทษทันทีเลยหรือเปล่า หลวงพ่อยิ้มอ่อนก่อนเล่าถึงคำตรัสของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก พระองค์สอนไว้ว่า กรรมทุกอย่างย่อมมีผล แต่เวลาจะให้ผลนั้นขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย ไม่ใช่ทุกคนที่ทำบาปแล้วจะถูกลงโทษทันที เพราะบางกรรมให้ผลช้า บางกรรมให้ผลเร็ว พระองค์เปรียบไว้เหมือนเมล็ดพืช บางเมล็ดงอกทันที บางเมล็ดนานปีจึงแตกยอด แต่ถ้าบาปหนักจริงๆ เช่นฆ่าบุพการี หรือทำกรรมอนันตริยกรรม ก็มักให้ผลเร็วมาก เมื่อจิตดับลงในวาระสุดท้าย กรรมหนักจะดึงไปสู่อบายภูมิแทบไม่อาจต้านทาน แต่ถ้าผู้ทำบาปสำนึกผิดจริง ตั้งใจขอขมาและทำความดีมากๆ กรรมดีอาจช่วยบรรเทา หลวงพ่อเล่าว่า ยมบาลคือสัญลักษณ์ของกฎแห่งกรรม ไม่ใช่ผู้ลงโทษแบบทันทีทันใด พระไตรปิฎกเน้นว่า ใจตนเองต่างหากที่เป็นศาลตัดสินกรรม หากทำชั่วแล้วจิตเศร้าหมอง ก็เหมือนโดนลงโทษทันทีด้วยความทุกข์ใจ แต่ถ้ารู้ตัว กลับใจทำดีตั้งแต่วันนี้ก็อาจเปลี่ยนวิถีกรรมในอนาคตได้ เด็กหนุ่มฟังแล้วเข้าใจว่า กรรมไม่ลืมใคร แต่ใจที่กลับตัวก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต เสียงระฆังวัดดังก้องเตือนใจ ทำดีวันนี้ดีกว่ารอให้ยมบาลมาเตือน